ค่ะ กราบเรียนท่านประธานและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านนะคะ ในสุดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ได้กรุณานะคะให้ข้อเสนอแนะนะคะและให้ข้อแนะนำข้อสังเกตต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ มีหลายประเด็นนะคะที่คิดว่าเราก็สามารถที่จะกลับไปดำเนินการได้เลยนะคะดิฉันอยากจะ นำเสนอนิดนึงนะคะว่าในส่วนของความรุนแรงในครอบครัวที่มีประเด็นอาจจะไม่สามารถตอบคำถามได้ทุกท่านนะคะแต่ขออนุญาตพูดในภาพรวมนะคะในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนะคะเรื่องความรุนแรงเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ3ประเภทนะคะประเภทที่1ความรุนแรงทางร่างกายเนี่ยก็เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะในทุกสถิติของหน่วยงานนะคะประเภทที่2ก็คือความรุนแรง ทางเพศอันนี้ก็มี อยู่เป็นอันดับ2แล้วก็ความรุนแรงด้านจิตใจที่หลายท่านได้พูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ทั้งเราเก็บข้อมูลทั้ง3ส่วนเลยนะคะแต่ว่าทุกสถิติที่ไม่ว่าจะเป็น16หน่วยงานเนี่ยเราจะเห็นว่าทางร่างกายมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในรายละเอียดที่การนำเสนอนะคะส่วน ประเด็นที่2นะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานนะคะท่านจะในเรื่องของการดำเนินงานที่หลายท่านพูดถึงนะคะเรามีแผนปฏิบัติการนะคะเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวซึ่งเรามีใน 5P เขาเรียกในเรื่องของ policy เรื่องของ เชิงนโยบายแล้วก็เรื่องของการคุ้มครองนะคะแล้วก็ป้องกันแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของ partnership อันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะนั้นเนี่ยในการดำเนินงานเราก็จะเน้นในเรื่องของบูรณาการซึ่งหลายท่านก็ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็พูดถึงว่าจะต้องมีบูรณาการในของทุกภาคส่วนนะคะในการดำเนินงานเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เองเนี่ยคิดว่าการที่เรามีคณะกรรมการนะคะในจากทุกหน่วยงานนะคะรวมทั้งภาคเอกชนก็สามารถขับเคลื่อนในเชิงนโยบายได้และอีกส่วนหนึ่งนะคะเรามี MOU ความร่วมมือกับ 27 หน่วยงานนะคะทุกคนเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญของความรุนแรงในครอบครัวนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้กลไกในส่วนคณะกรรมการนะคะซึ่งถ้าพูดถึงกลไกเรื่องของการดำเนินงานเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเรามีกลไกทั้ง3ระดับนะคะระดับชาติก็มีคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงนะคะในระดับชาติแล้วก็มีในระดับจังหวัดเนี่ยนะคะเรามีศูนย์ปฏิบัติการนะคะ ป้องกันแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวทุกจังหวัดนะคะรวมทั้งกรุงเทพมหานครก็อยู่ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวส่วนในชุมชนนะคะเราก็มีศูนย์ปฏิบัติการนะคะ มีศูนย์ พัฒนาครอบครัวในชุมชนนะคะที่หลายท่านก็พูดถึงว่าเรามี 7,149 แห่งเพราะนั้นกลไกทั้ง3ส่วนเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะคะทีนี้มันจะอาจจะอยู่ในส่วนของความเข้าใจนะคะส่วนในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าท่านดูในพรบท่านจะเห็นว่าผู้รักษาการในกฎหมายคือในเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะนั้นเนี่ยต้องมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าในกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะหรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือทางด้านสังคมนะคะก็ที่จะต้องบูรณาการร่วมกันนะคะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งนะคะที่คิดว่า มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะคือในเรื่องของความรุนแรงที่บอกเรามีนโยบาย 5P เนี่ยแต่สิ่งสำคัญคือที่เราในเรื่องของกระบวนงานที่สำคัญก็คือเรื่องของการคุ้มครองวัตถุประสงค์หลักของพรบ คุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวปี 2550 เนี่ยนะคะคือในเรื่องของคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวให้เขาได้รับความปลอดภัยได้รับการช่วยเหลือนะคะส่วนที่หลายท่านก็พูดถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะเพราะเราไม่ได้มีธงเลยเราไม่เคยอะไรเจ้าหน้าที่เนี่ยเราก็ไม่ได้มีธงว่าคนที่มีความรุนแรงในครอบครัวจะต้องกลับมาอยู่ครอบครัวเดียวกันเรานะคะให้เขามีการปรับปรุงแก้ไขนะคะมีมาตรการนะคะเช่นอาจจะให้ไปในเรื่องของการเลิกสุราหรือยาเสพติดนะคะหรือว่าส่งไปรักษาพยาบาลหรือบางทีในส่วนคุ้มครองก็ห้ามเข้าใกล้50 เมตรอะไรลักษณะนี้คือศาลก็จะสั่งมาตรการคุ้มครองในกรณีเร่งด่วนนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะเพราะนั้นการหย่าร้างหรือการที่เขาแยกกันเนี่ยนะคะเราก็คำนึงถึงผลประโยชน์ในของผู้ถูกกระทำแล้วก็ในเรื่องของเด็กด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้เพื่อการไกล่เกลี่ยให้อยู่ร่วมกันในทุกรายนะคะก็ดูเป็นเคสเคสอันนี้ก็อยากจะนำเรียนเพราะนั้นในส่วนของที่ท่านให้ข้อเสนอในรายงานเนี่ยนะคะเราก็จะรับไปปรับปรุงเพราะว่าเรารายงานทุกปีนะคะปี65เนี่ยก็ใกล้จะมาเสนอนะคะเพราะนั้นในส่วนสถิติที่เป็นจริงในส่วนข้อมูลที่มีคนพิการมีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะที่ชัดเจนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของแผนปฏิบัติการที่หลายท่านพูดถึงว่าเรื่องของตัวชี้วัดเรามีตัวชี้วัดชัดเจนไหมสามารถวัดผลได้ไหมและความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนำเรียนท่านก็เห็นจากสถิติเพิ่มขึ้นทุกปีจากหลักร้อยนะคะจนเป็นหลักพันนะคะจะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นจากเคยก่อนโดยเฉพาะช่วงก่อนโควิดอาจจะประมาณ150เดือนต่อราย150 รายต่อเดือนนั่นนะคะขณะนี้เพิ่มเป็น200นะคะบางเดือนก็200กว่าอันนี้เห็นเพิ่มสถิติอีกส่วนหนึ่งนะคะการที่เพิ่มนะคะจริงๆเราก็มีเป้าหมายที่ต้องให้ลดแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างหลายท่านพูดว่าความรุนแรงในครอบครัวบางทีข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดมีบางส่วนนะคะแต่ถ้าสถิติเชิงว่ามีคนมาแจ้งมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเหมือนว่ามีการรับรู้ประชาชนเข้าใจเพราะเราดูจากสถิติเดิมเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยมีการแจ้งความมากนะคะก็จะมีในเรื่องของตัวถูกกระทำมาแจ้งความเองแต่ว่าเราพยายามรณรงค์นะคะเหมือนที่หลายท่านพูดก็คือปัญหาความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่ปัญหาของครอบครัวอย่างเดียวเป็นปัญหาของทุกคนในสังคมก็จะมีการสอดส่องเพราะนั้นจำนวนนะคะคนที่เข้ามาแจ้งที่ไม่ใช่ตัวที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะเพิ่มมากขึ้น ผู้เพื่อนบ้านนะคะซึ่งขณะนี้มีเพื่อนบ้านที่อาจจะพบเห็นเนี่ยก็มีการเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่า เราต้องการข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเราจะรับไปปรับปรุงในส่วนของตัวรายงานส่วนในเรื่องของกระบวนการในการทำงานเนี่ยนะคะหลายท่านให้ข้อเสนอแนะนะคะเราก็จะไปนำไปปรับปรุงส่วนที่3นะคะส่วนที่3ที่พูดถึงเรื่องของกฎหมายนะคะเรามีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวปี50เนี่ยนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเรามีการประเมินผลสัมฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะมีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพรบฉบับนี้ซึ่งก็เป็นเหมือนหลายๆท่านได้พูดถึงก็คือมันจะมีประเด็นปัญหาในเชิงปฏิบัติงานอยู่นะคะในเรื่องของเช่นมาตรา10การต้องร้องทุกข์ กล่าวโทษต่างๆเนี่ยนะคะหรือมีในหลายๆส่วนที่อาจจะให้ความสำคัญเรื่องของเหมือนเขียนว่าไกล่เกลี่ยลักษณะนี้ในปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะเราเห็นปัญหาเราก็มีการประเมินผลสัมฤทธิ์มี10ประเด็นซึ่งรับฟังความคิดเห็นก็มีการปรับปรุงนะขณะนี้นะคะโดยเรามีประธานนะคะท่านศาสตราจารย์พิเศษท่านจรัญ ภักดีธนากุลเนี่ยนะคะร่วมกับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมเป็นคณะทำงานเราได้ร่างกฎหมายนะคะฉบับนี้ที่ปรับปรุงรับฟังความคิดเห็นนะคะทั่วประเทศมาแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นกฎหมายที่เราพร้อมรัฐบาลใหม่เราก็สามารถที่จะ เสนอในการปรับปรุงและแก้ไขพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวปี 50 นะคะก็ฝากท่านสมาชิกได้สนับสนุนนะคะกฎหมายฉบับนี้ก็จะแก้ปัญหาซึ่งเราเห็นปัญหาจากที่ท่านได้นำเสนอมาก็จะในส่วนของกฎหมายนะคะส่วนในอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ท่านพูดถึงพรบส่งเสริมการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัวปี 2562 เนี่ยค่ะซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะมีพระราชกำหนดนะคะอยู่นะคะถามว่ากระทรวงพม.ได้มีการเตรียมความพร้อมตรงนี้อย่างไรนะคะเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอัตรากำลังเจ้าหน้าที่มีการขอไปที่ทางกพ.แล้วก็หลายท่านก็พูดว่าพนักงานความรุนแรงของเราตอนนี้ยังเป็นจ้างเหมาอาจจะไม่มีความมั่นคงเราก็ขอไปเป็นพนักงานราชการนะคะ231 อัตราอยู่กำลังส่วนจะวิเคราะห์ก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์นะคะแต่ละจังหวัดก็มีนิติกรแล้วก็มีนักจิตวิทยาถ้าเราสามารถมีบุคลากรที่พร้อมที่จะ ตามรองรับพรบปี 62 ก็คือจังหวัดเนี่ยนะคะทุกจังหวัดจะเป็นศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวนะคะแล้วศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะคะเพราะนั้นในส่วนนี้เองนะคะเราได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ในการพัฒนา บุคลากรด้วยแล้วรวมทั้งในเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะคะศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนเนี่ยนะคะเราก็มีการขยายเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมซึ่งจะทำเป็นกลไกหน้าที่ในการ คุ้มครองนะคะแล้วก็ป้องกันเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็ในชั้นนี้ดิฉันค่อยขอจะนำนะคะข้อเสนอแนะของท่านแล้วก็ได้ตอบในบางส่วนของท่านนะคะเพราะนั้นในเรื่องกฎหมายเราก็มีความก้าวหน้าเรื่องกระบวนงานเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะให้นะคะให้บูรณาการหรือขณะนี้เรามีการตั้งนะคะทีมสหวิชาชีพในพื้นที่นะคะเพื่อจะได้ให้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็มีการอบรมแม้แต่ตำรวจนะคะเราก็มีการอบรมพนักงานสอบสวนนะคะเพื่อให้มีความเข้าใจในเรื่องของความรุนแรงแล้วก็ในเรื่องของ ทัศนคติหรือเจตคตินะคะหรือการรณรงค์ความรุนแรงในครอบครัวตอนนี้เรารณรงค์ในเรื่องของ respect นะคะการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ในเรื่องของมายาคตินะคะในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเพราะนั้นประเด็นที่ครูทันเสนอเองหรือหลายๆท่านพูดถึงความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยอันนี้เราตระหนักให้ความสำคัญแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยค่ะมันต้องเริ่มจากบุคคลในครอบครัวในเรื่องของการเลี้ยงดู บุตรด้วยนะคะเรื่องของการ ในทุกพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัยด้วยนะคะเพราะนั้นดิฉันก็ขอได้ตอบคำถามหรือว่าได้ สะท้อนนะคะในส่วนของที่ทุกท่านได้กรุณานะคะได้ให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำนะคะที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่าน